เราเป็นเทพเจ้าเขาเล่าลือ
เทพเจ้า เขาเล่าลือนับถือทุกแห่ง
นับถือทุกแห่ง
ทุกแห่ง
แห่ง
นับถือ
พราย
ทุกแห่งทุกแห่ง นับถือทุกแห่ง แห่ง โอเคนะ ถือทุกแห่งแห่งแก้มปลายแห่ง ต่อไปอะไร
แต่หักคอคนตายเสียหลายพัน
จะหักจะหักคอ นี่มันหักหัวแล้ว คอที่นี่เฉยๆเนี่ยครับตรงคอลงนะฮะหักคอคนตาย คนตายคนตาย
เสียหลายพัน
นะฮะนะฮะคอขนาดนั้นแล้วแต่ถนัดนะนะฮะคอคนตายเสียหลายพัน
อย่า
ได้ไหม
เสียหลาย
รับด้วย
เสียหลาย
พัน
พัน
ดี ดีร้าย
บอกอยู่บนต้นปลายให้แจ้งใจ
คน ต้น ปลายไม่ไหลไม่ไหล ตรง
จึงเสแสร้งแกล้งทำเมื่อไม่รู้จัก
ถามพระซักไซไปไหน
ถามทางสักใจ ไปไหน
เอ๊ะแล้วอเจ้าเหล่า
เอ๊ะแล้วโอเจ้า เหล่านี้
หน่วยก้านพานจะดีมีฝีมือ
หน่วยการพรานจะดี
เรือแพ อวนก็เอามา
เรือแพ อวนก็เอามา
จะลอบลักดักปลาของข้าหรือ
จะลอบลักดักปลา ของข้า
เราเป็นเทพเจ้าเขาเล่าลือ
เราเป็นเทพเจ้า เขาเล่าลือ
นับถือทุกแห่งแพร่งพลาย
นับถือทุกแห่ง แพร่ง
แต่หักคอคนตายเสียหลายพัน
พราย คอ คนตายเสียหลายพัน
อย่าดุดันดูหมิ่นง่าย
อย่าดุดันดูหมิ่น มา
ว่าเรานี้ดีหรือร้าย
เรานี้ ดีหรือร้าย
บอกอยู่บนต้นปลายให้แจ้งใจ
บอกอยู่บนต้นปลายให้แจ้งใจ
ตา
ส่วนวาจา
มา
มันช้า
ตัวได้
อะไร
ในมีนวลในแม่น้ำลำนอง
จงกระโดด
เอยจงกระโดด โดด
มีนวลในแม่น้ำลำนองหลับมาเลยนี่
ให้สมใจ ตั้งจิต
สมงาม
ตั้งจิต
ที่ คิดหมาย
พอสิ้นคำประกาศ
พอสิ้น หมายพอสิ้นคำประกาศ ไม่คาดตาย ลาตาย พอสิ้นคำประกาศ
พอสิ้นคำประกาศไม่คลาดคลา
ไม่คาดตาย รวบไปเลย
มาลายบนตลิ่งเตือน
ปาตายบนตะลิง ที่เตือน ไป ไปทำไม
อะไรไปก่อนก็
ไม่เป็นไรได้อันนี้ไปปรับมือเองครูให้ยังไงไว้ต้องเป๊ะอย่างเข้าใจยังต้องเป๊ะพอเสร็จแล้วเนี่ยกิ้งเกลือนไปกลับมาทำไง
ปีพาท
ต้องดีมากรัวเดี๋ยวให้เข้าใจรัว เห็นหนึ่งสองสามเขาจะได้ โยนปลามาถึงเราด้วยเข้าใจไหมโอเค เห็นมาเห็นไป ค่อยนั่งลง ลา นะ ลาหรือที่ ลา ตาย บนตลิ่งมาก มากมายเลยนี้ เอา ตรงนี้มา
แล้วแกล้งแบ่งมัจฉา
เห็นไหมพอเห็นแล้วว่าแรกแรงแรงมาเดินมา สั่งมาด้วย
ให้คนละ
ดึง ไปหลังเป็นคนแก่เลย
ให้คนละสองตัวหามา
นะ มา
สางเอ่ยสมจิตเอ่ยคิดเอ่ย จึงเพียงเอ่ย มาทวงเอ่ย
ไปเลยนะ เอาไหนลูก
ออกทางไหนครับออกทางนู้น
ออกแล้ว
ก้มกราบมอบมือยอกกายบ่าวนายเอกเนวเท วา
เมื่อ เมื่อนั้น พระ สั่ง ยิ้ม อยู่ในนา เห็นอก เคย สวยเจ้าค่ะสวยเจ้าค่ะ สวยพอๆกับพวกเรานะ ดังจินดา ก็ยินดี
จึงเสแสงแกล้งทำไม่รู้จัก ถามทักซักไซ ไปไหน เอ๊ะแล้วอเจ้า เหล่านี้ หน่วยการพันจะดี มีฟรี เรือแพ อวนก็เอามา จะลอบลักดักปลา ของข้า เราเป็นเทพเจ้าเขาเข้าลือ นับถือทุกแห่ง แต่หักคอคนตายเสียหลายพันอย่าดูดันดูหมิ่น มาหาเรานี่ ดีหรือไร บอกอยู่บนต้นปลายให้แจ้งใจ
เอ๊ะ ท่านเหล่านี้จะพากันไปทางไหนนะ ท่าทีก็เป็นคนดีมีฝีมือ มาลอบขโมยปลาข้าเหรอ
กระหม่อมฉันเป็นลูกเขยท่านท้าวสามน เจ้าค่ะ
ท่านทั้งหมดเนี่ยเหรอเป็นลูกเขยของท่านท้าวสามน มีหน้าท่าทีดูชอบกลชอบกลนึกว่าเป็นพวกขโมย
โอ้ไม่ใช่ เจ้าค่ะ
สอดเงาะสอนเสียมีทันนานแล้วอมอานมา จินดา มน เดชะเวท วิเศษ มารดา ของพระ มา สิ้น ทุกแห่งหน เป็นหมู่ มากมาย ในสายชน บางวายวอน คนน้ำ ไป
แอนแอน แอน นอน ยาวยาว โยนโยนกับพี่ โยนโยนยาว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  โยนโยนโยน ยาวยาว โอ้โห โยนโยน
แถวนี้แหละ แถวนี้เราองค์เยอะที่สุดมาในย่านนี้
ไปยังเจ้าค่ะ
ปลา มาริมคลองกับพวกของทอดแท้ เสียงแส มา ปลาผักสักตัว ก็หา ไม่ คิดอัศจรรย์ใจ เป็นอา พายมาจนถึงบึงปลายนา พอพัชชานับแสน แน่ เห็นพระสังสั่งอยู่ ที่ฝั่งชน ต่างคนพิศวง จะเป็นเทพารักษ์หรือพระไส เทียงกันวนไป ทั้งภาย จึงว่าแวะ นาวา เข้ามาพลัน ทั้งอกชนอกสั่น
อ้าวพูดได้ค่อยๆพูดกันทีละคนอ้าวมา
ไอ้พี่นะพี่คิดว่าเนี่ยต้องเป็นพระไส แล้วน้องอ่ะน้อง
น้องก็คิดว่าจะต้องเป็นพระไส
สองน้อง
ไม่ใช่ผมฉันว่า เป็นเทพารักษ์นะ
เทพารักษ์อ้าวน้อง
ผมใช่เหรอ แน่ๆพระภูมิ
เฮ้ยพระภูมิอยู่นี่
เดี๋ยวพระองค์โอ้โหตากแดดวันเดียวผิวคล้ำขึ้นเยอะเลยเนี่ย
หมองไปหน่อย
นี่อยู่วังกับเมีย
พระภูมิ
ทำไร่
เอา ต่อไป
พูด
เอาลงองค์ลงหม่อมลง
ฉันคิดว่า
น้องเห็นไหม ว่าอีแท่งน่ะมันเป็นกระจก ถ้ามันทิ่มเข้าไปทีไหนเนี่ยหมอก็ไม่รับเย็บ พี่ว่าการที่จะตบรจนาเนี่ยเราต้องมีชั้นมีเชิงแต่เราเนี่ยไม่ค่อยเคยตบคนเราจะต้องยืดเส้นยืดสายมาไปตบ อ่ะ น้องๆจัดแถวจัดแถวค่ะ ยับตบ ยับ ตั้งกา ตั้งกา สามสี่ไป ดีมากน้องดีแรงอีกแรงอีกเชื่อพี่ดี มันใช่เหรอคะมันเป็นการยืดเส้น การที่เราตบเราต้องยืดเส้นกันยืด น้องเห็นไหม ตัวดำๆเนี่ย เงาะหรือแงะมันแต่แงะแงะหรือเงาะ มันยืนอยู่ตรงนู้น ที่ว่าเราจะต้องมีคนที่เป็นตัวล่อ เป็นการล่อให้เงาะออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตบรจนา เราจะต้องเลือกคนเนี่ยตามลักษณะเลยนะน้อง
ยังไงคะ
เราต้องเลือกคนที่บึกบึนบึกบึนแข็งแรงแข็งแรงกำยำกำยำถ้าพร้อมแล้วก้าวมันข้างหน้า9 1 2 3น้องนี่เพชรของพี่ ตัวใหญ่ ไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงเลย น้อง วางลงฟ้าใส ขอให้เด็ก ผักลูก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  เดี๋ยวระวังเห็นก่อนน้อง ไปช่วยน้อง มา ส่วนน้อง การะเกด การะเกด ตะเกด หน้าตาคล้ายกันที่จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวน้องเนี่ยเขาจะจับรจนาจับแน่ๆเลยนะน้อง แล้วพี่เนี่ยจะตบซ้ายตบขวา ดีไหมน้อง แต่น้อง ยังไงล่ะตบอย่างเดียวมันไม่พอเราว่าต้องดัง ดีเลยคะต้องเนาะ
เดี๋ยวน้องไปรอนะ
และดูสัญลักษณ์ของพี่นะ ไปน้องไปจับมัน คนที่เห็นชัดๆอีกขนาด ไม่ต้องกินนมหมาตัวมันอยู่แค่นี้ ไปคะจับมันแน่นๆจับมันนิ่งๆน้อง วันนี้แหละ ออนมา วันนี้แหละ ออนมาจะเข้าสิ่งที่นักตบมือทอง ที่จะตื่นแล้วไหมคะที่ต้องแต่ตบซ้ายก่อน แล้วตบขวาก่อน หนึ่ง สอง โดนไหมคะ ตบได้ จับแน่นๆน้อง
เอาเลยค่ะ
อีนี่มันเป็นประหนึ่งโลกที่หมุนน้อง อีนี่มันเป็นมวยเก่า ฉายาเก่ามันคือรถถัง วันนี้รถถัง รถถังแม่กู จะต่อยรถถังให้ดู
เอาเลยค่ะพี่
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
สวยเลยค่ะคนสวยพี่ขอดูหนังหน้าหน่อยสิ ไป